ค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มีแสงแล้วพี่น้องแม่อ่อนก็สิมา เปิดน้ำไว้ ช่วงนี้ถ้าฝนฝนก็บ่มาเป็นพี่น้องเอ้ยสิได้มาเปิดน้ำเติม สระสระเฮาไว้อุ้ย <laughs> ตำเล็กตำเล็กพี่น้อง มื้อนี้แดดซ่าไอแดดจ้าแต่เช้าซ่าสั่นแม่อ่อนก็ได้แดดจ้าแต่เช้าแม่อ่อนก็สิพามาเปิด สวิตช์น้ำไว้เลยพี่น้อง ก่อนสิไปเฮ็ดแนวอื่นเฮาก็มาเปิดน้ำไว้เลย ระบบเขาก็จะเริ่มทำงานแล้ว แม่อ่อนก็สิเปิดใส่สาไว้ล่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าพักน้ำแม่อ่อนสิเปิดใส่สาไว้ให้ให้เต็มสาแล้วแม่อ่อนก็สิปล่อยลงใส่ ใส่ไร่นาใส่ใส่ข้าวก่อนพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ข้าวก็เริ่ม น้ำเริ่มสิแห้งแล้ว ระบบเขาทำงานแล้วพี่น้อง แล้วน้ำเขาก็จะไหลมาตามท่อแบบนี้พี่น้อง แล้วก็มาลงบ่อพักกันพี่น้อง บ่อพักของแม่อ่อนก็สิมีอยู่ประมาณสี่บ่อ ก็สิเป็นคลองแบบนี้แหละพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นสองบ่อ ตรงข้ามป่ากระเจียวไปนั่นก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่อของแม่อ่อนสิทะลุกัน เพราะว่าแม่อ่อนสิวางท่อ ทะลุไปอีกบ่อนั่นเขาสิปล่อยน้ำลงลงบ่อนี้บ่อเดียวแล้วก็เขาก็ถ้าบ่อนี้เต็มก็คือ เขาสิเป็นระดับของเขา เขาสิเลื่อนไปของเขาเอง เขาสิยู่กันไปเองพี่น้อง เดี๋ยวแม่อ่อนสิพาไปเบิ่งทางที่ปล่อยลงสาใหญ่ ที่บ่ไหลเต็มแบบนี้ก็คือแม่อ่อนแบ่งแบ่งอีกฝั่งหนึ่ง ไปไว้แต่ใส่อีกเนาะพี่น้อง คือเฮารี เฮาแบ่งน้ำไปใส่อีกทางหนึ่งเฮาสิปล่อยลงประมาณนี้ซะก่อนถ้าเฮาใส่ทางนั้นแล้ว คือพอน้ำทางนั้นแล้วแม่อ่อนก็สิ ปล่อยมาทางเดียวกันเบิดเลยพี่น้อง นี่คือแม่อ่อนแบ่งน้ำไปใส่ อยู่เถียงนาก่อนพี่น้อง เติมน้ำใส่โอ่งเติมน้ำใส่ห้องน้ำ ใส่คลองหน้าเถียงนา นี่ก็สิแบ่งมาใส่สาน้อยพี่น้อง แบ่งมาใส่สาน้อยไว้ให้ปลา ตรงนี้ก็สิเป็นสาปิดบ่ได้แบ่งไปทางใดบ่ได้มีท่อวางไปทางใด คือตรงนี้แม่อ่อนก็สิเป็นสาน้อย เลี้ยงปลาต่างหาก เราจะปล่อยใส่คลองนั่นแล้วเขาก็สิทะลุมาใส่คลองนี้พี่น้อง ส่วนคลองนี้ สิมาทะลุใส่กับสา ใส่กับสาใหญ่เลยพี่น้อง น้ำก็ใกล้สิเต็มท่อแล้วแม่อ่อนยกท่อขึ้นไปทางพุ่น คือทางนั้นก็คือพร้อมสิลงใส่ไหนาเลยพี่น้อง ทางนี้เขาก็เริ่มอยู่ขึ้นมาหลายแล้วสาน้อยนี่สิประมาณสิประมาณห้าหกเมตรได้พี่น้อง ความจุของน้ำของแม่อ่อนก็สิประมาณห้าหกเมตรได้ เดี๋ยวเราไปดูทางน้ำกันพี่น้อง ฝั่งนี้คือสิเป็นทางลงใส่ไหนาเลยพี่น้องแม่อ่อนสิยกท่อไว้แบบนั้นซะก่อนถ้าน้ำคือได้ระดับที่แม่อ่อนพอใจแล้วก็คือพุ่นละพี่น้องสุดเกือบท่อพุ่นละแม่อ่อนก็จังค่อยสิปล่อยลงทางไหนา ทางนี้เนาะทางนี้แม่อ่อนก็สิเป็นวางท่อไว้เลยพี่น้อง วางท่อทะลุลงไป ไหนาเลย ถ้าเฮาปล่อยก็คือกดท่อลงแล้วก็ปล่อย มาทางไหนาของเฮาเลยพี่น้อง แม่อ่อนก็สิปล่อยลงไปแบบนี้แล้วก็เป็นระดับระดับลงไปแม่อ่อนสิตั้ง ท่อให้เป็นระดับระดับลงไปฮอดไร่สุดท้ายเลยพี่น้อง